อย่างที่คุณผู้ชมทุกคนทราบกันดีครับว่าสาเหตุที่ขงเบ้งนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับกองทัพของศัตรูในสงครามบุกเขากี่สารครั้งที่หนึ่งเพื่อต่อสู้กับวุยก๊กเนี่ยเป็นเพราะว่าชายคนเดียวเลยครับก็คือม้าเจ๊กแต่ถึงกระนั้นครับความรู้ของเราที่มีต่อตัวม้าเจ๊กของคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่ามีน้อยมากบางคนถึงขนาดที่เมินม้าเจ๊กไปเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดกันตามตรงครับคุณผู้ชมไม่สงสัยหรอกครับว่าเหตุไฉนขงเบ้งเนี่ยถึงตัดสินใจพลาดให้คนที่มีทั้งอีโก้สูงอัตตาเยอะไม่ฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยไปควบคุมแผนการยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการบุกโจมตีวุยก๊ก ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมนั้นสงสัยเช่นกันกับผมครับฉะนั้นในตอนนี้ของคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กเนี่ยเราจะมาพบกับตอนพิเศษของผู้กล้าแห่งจ๊กก๊กนะเพื่อทำความรู้จักกับขุนศึกผู้นี้ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันไปเลยว่าเหตุไฉนครับขุนพลที่มีชื่อว่าม้าเจ๊กนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญให้ขงเบ้งนั้นตัดสินใจผิดพลาดในยุทธภูมิแห่งนี้สำหรับคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กในวันนี้ครับผมขอนำเสนอตอนพิเศษในช่วงของผู้กล้าแห่งจ๊กก๊กและคนแรกที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวของเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับนอกจากม้าเจ๊กนั่นเองกับตอนที่มีชื่อว่าม้าเจ๊กยอดขุนพลพ่ายอัตตาไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแหม่เรียกได้ว่าคิดถึงคุณผู้ชมทุกคนจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกว่าจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมแต่เสียดายอย่างหนึ่งฮะนี่เลยครับผมผมเป็นหวัดลงคอนะครับไม่มีเสียงวันนี้ก็กลับมาได้ไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวของม้าเจ๊กเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเพราะว่ามีคุณผู้ชมใน Comment คนหนึ่งครับบอกผมมาว่าเรื่องของม้าเจ๊กเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สามารถสอนคนที่ติดตามผมใน channel ได้ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับผมฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำความรู้จักกับม้าเจ๊กกันเลยครับม้าเจ๊กเนี่ยเรียกได้ว่ารู้จักกับขงเบ้งตั้งแต่สมัยที่นู้นเลยครับขงเบ้งเนี่ยอยู่เกงจิ๋วเรียกได้ว่าเป็นขุนพลคนหนึ่งครับที่เป็นเด็กปั้นของขงเบ้งเลยก็ว่าได้ถามว่าทำไมผมถึงเรียกว่าเด็กปั้น ขงเบ้งตอนสมัยอยู่เกงจิ๋วเนี่ยมักจะเรียกม้าเจ๊กมาพูดคุยมาปรึกษาแล้วก็มาถ่ายทอดวิชาอยู่เสมอๆยกตัวอย่างเช่นครับตอนที่โจโฉนั้นพ่ายแพ้กลับไปภาคเหนือเนี่ยขงเบ้งเรียกม้าเจ๊กมาสอบถามครับว่าม้าเจ๊กคิดยังไงกับการถอยขึ้นภาคเหนือของโจโฉซึ่งคำตอบของม้าเจ๊กนั้นเรียกได้ว่าทำให้ขงเบ้งประทับใจมากต้องเข้าใจนะครับว่าม้าเจ๊กเนี่ย เรื่องที่มาที่ไปของเขาเนี่ยอาจจะเป็นปริศนาหรือว่าหาได้ยากแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันตัวของเขาเลยครับก็คือความสามารถนั่นเองม้าเจ๊กเนี่ยมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคาดการณ์อนาคตที่เรียกได้ว่าผ่านมาตรฐานของขงเบ้งเลยก็ว่าได้ในเมนับสมัยที่ม้าเจ๊กเนี่ย ยกกองทัพร่วมกับขงเบ้งนะครับเดินทางไปโจมตีเหล่าอานารยชนทางภาคใต้หรือว่าเบ้งเฮกนั่นเอง ม้าเจ๊กเนี่ยเป็นคนที่วางแผนครับบอกขงเบ้งว่าท่านขงเบ้งการจะยึดภาคใต้การจะสยบภาคใต้นั้นสังหารเบ้งเฮกไม่เป็นประโยชน์เลยเพราะว่าหากเบ้งเฮกถูกสังหาร เบ้งเฮกเป็นที่รักของประชาชนในแดนใต้หากท่านตัดหัวเบ้งเฮกไปประชาชนแดนใต้จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับจ๊กก๊กไปอีกชั่วกาลนานส่งผลให้ท่านไม่สามารถทำตามเป้าหมายบุกขึ้นภาคเหนือได้อย่างแน่นอน ขงเบ้งพอไดินเช่นนั้นก็โอ้โหประทับใจในฝีมือครับแล้วก็โบกพัดในมือถามม้าเจ๊กว่า ท่านม้าเจ๊กพูดได้ดีมีเหตุผลฉะนั้นแล้วเราควรจะทำยังไงว่าแล้วก็โบกพัดไปนะครับ ม้าเจ๊กก็บอกว่า ท่านขงเบ้งสำหรับตัวข้านั้นการครองเมืองนั้นเป็นรองการครองใจคนนั้นเป็นหลักหากว่าเราสามารถซื้อใจเบ้งเฮกได้เราก็จะสามารถรักษาความสงบในแดนใต้ได้ และนี่แหละครับคุณผู้ชมคือที่มาของเหตุการณ์จับเจ็ดหนปล่อยเจ็ดหนที่ขึ้นชื่อลือชามากทั้งในฉบับนวนิยายหรือว่าวรรณกรรมสามก๊กแล้วก็ในซีรีส์นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งในการรบที่ผมประทับใจมากๆและมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่ใช่เพราะความคิดของชายที่ชื่อว่าม้าเจ๊กคนนี้ ทีนี้ครับคุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยม้าเจ๊กก็อาจจะมีดีแค่นำเสนอไอเดียหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เป็นผู้บัญชาการที่เก่งมั้งหรือว่าอาจจะเทียบชั้นกับเหล่าขุนพลเก่งๆไม่ได้มั้ง แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ม้าเจ๊กเนี่ยคือสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้การบุกเขากีสารครั้งที่หนึ่งของขงเบ้งเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้กองทัพของจ๊กก๊กนั้นแข็งแกร่งประดุจดังน้ำป่าไหลหลากประดุจดังภัยธรรมชาติเลยทีเดียวคุณผู้ชมว่าเพราะอะไร ต้องเข้าใจนะครับว่าในสมัยของโจโฉนี่ผมขออนุญาตย้อนเล่านะครับโจโฉ ผู้ที่เป็นเจ้าผู้ครองแคว้นวุยก๊กสมัยก่อนเนี่ย โจโฉครับมีที่ปรึกษาเก่งๆหลายคนอยู่ข้างกายแต่พอโจโฉเริ่มแก่ตัวครับโจโฉเนี่ยมีปัญหากับเหล่าที่ปรึกษาของตัวเองทำให้ที่ปรึกษาเก่งๆหลายคนของโจโฉนั้นหากไม่วางมือไปเลยอย่างกาเซียงก็ ไม่คิดที่จะช่วยเหลือโจโฉหรือยิ่งไปกว่านั้นครับบางคนเนี่ยถูกโจโฉสั่งฆ่าได้ซ้ำจนกระทั่งเหลือที่ปรึกษาคนหนึ่งของโจโฉครับที่เรียกว่าสมองเนี่ยเป็นสมองเพชรเลยก็ว่าได้ฉลาดมากไม่แพ้ผู้ใดในแผ่นดินเลยแม้แต่น้อยสติปัญญาเทียบได้กับขงเบ้งอ่ะคุณผู้ชมครับเขาก็คือสุมาอี้นั่นเองทีนี้ครับม้าเจ๊กเนี่ยเป็นคนกระซิบขงเบ้งเองนั่นแหละครับว่า ตัวขงเบ้งหากจะบุกโจมตีภาคเหนือต้องจัดการสุมาอี้ให้ได้ก่อนแล้วก็เป็นตัวม้าเจ๊กเนี่ยแหละครับที่คิดกลอุบายยุยงให้พระเจ้าโจยอยกับสุมาอี้นั้นแตกคอกันจนสุดท้ายตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของสุมาอี้นั้นก็ถูกปลดไปให้กับคนตระกูลโจนั่นเองหากคุณผู้ชมอยากฟังรายละเอียดแบบชัดเจนแจ่มแจ้งนะผมแนะนำคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กสองซีรีส์นี้ครับซึ่งจบไปแล้วหนึ่งคือคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของขงเบ้งและสองคือคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของสุมาอี้หากอยากติดตามครับผมจะทิ้ง playlist เอาไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมจะได้ไปติดตามหรือถ้าไม่อยากรอดูคลิปนี้จบแล้วมันไม่ขึ้นพิมพ์ไปใน YouTube เลยครับว่าคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กแล้วก็เขียนว่าขงเบ้งหรือคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กแล้วก็เขียนว่าสุมาอี้โอเคนะครับม้าเจ๊กเป็นคนคิดกลอุบายให้ตระกูลโจกับสุมาอี้แตกกันจนสุมาอี้นั้นเด้งจากตำแหน่งทำให้ขงเบ้งครับสามารถยกกองทัพบุกไปโจมตีวุยก๊กได้อย่างง่ายดายแฮหัวหลิมโจจิน เกียงอุยหรือว่าขุนศึกใดๆก็ตามแต่ต่างก็ไม่ใช่คู่ต่อกรของขงเบ้งเลยแม้แต่น้อยการรบของขงเบ้งเหมือนกับ น้ำป่าไหลหลากที่ทะลักลงมาจากภูเขาจริงๆนะครับฝั่งวุยก๊กสู้อะไรไม่ได้เลยถึงกระนั้นครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเล่าตอนต่อไปนั่นก็คือเรื่องราวระหว่างขงเบ้งกับเล่าปี่นั่นเองถ้าคุณผู้ชมรู้จักสามก๊กจะรู้ครับว่าเล่าปี่กับขงเบ้งเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบเจ้านายแล้วก็ลูกน้องกันในอีกมุมหนึ่งครับ ทั้งขงเบ้งแล้วก็เล่าปี่เนี่ยต่างก็เป็นกึ่งกึ่งศิษย์กึ่งกึ่งอาจารย์กันด้วย ตัวเล่าปี่เป็นคนคนหนึ่งครับที่มีความสามารถในการดูคนสูงมากๆสูงขนาดไหน ก่อนที่เล่าปี่จะตายครับเล่าปี่เนี่ยได้ฝากฝังเรื่องราวบางอย่างกับขงเบ้งเอาไว้และหนึ่งในนั้นครับก็คือเรื่องราวของม้าเจ๊กนั่นเอง เล่าปี่เนี่ยถามขงเบ้งว่า ท่านขงเบ้ง เจ็บป่วยอยู่นะครับเล่าปี่ <coughs> ท่านขงเบ้ง ท่านในคิดว่าม้าเจ๊กเป็นคนยังไงกัน ขงเบ้งก็มือถือพัดบอกเล่าปี่ว่าฝ่าบาท ม้าเจ๊กนั้นเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะมีฝีมือไม่น้อยไปกว่าข้าเลยขอรับฝ่าบาท เล่าปี่ก็บอกอืม ม้าเจ๊กนั้นเป็นเพียงแค่คนที่คุยโวเก่งก็เท่านั้น ให้ทำการใหญ่ไม่ได้เป็นอันขาด ขอให้เจ้าจงจำไว้ ซึ่งขงเบ้งครับก็รับปากเล่าปี่ว่าจะจดจำถึงกระนั้นครับด้วยผมเชื่อว่าด้วยความสำเร็จในหลายๆเรื่องของม้าเจ๊กเนี่ยทำให้ขงเบ้งนั้นหลงลืมคำสั่งเสียของพระเจ้าเล่าปี่ไปแล้วก็ทำให้ในท้ายที่สุดครับขงเบ้งเนี่ยมอบงานสำคัญให้กับม้าเจ๊กทำก็คือการยกกองทัพไปเฝ้าที่เกเต๋งนั่นเองคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเกเต๋งนั้นสำคัญยังไงหากเปรียบเทียบง่ายๆครับเกเต๋งก็เหมือนกับหัวใจ ผมใช้คำนั้นเลยก็ว่าได้เหมือนกับหัวใจ หัวใจสำคัญในการบุกโจมตีวีก๊กของขงเบ้งหากว่ายึดเกเต๋งและข้ามเกเต๋งไปได้เนี่ยลกเอียงเตียงอันและเมืองอื่นๆของฝั่งวีก๊กเนี่ยเรียกได้ว่าเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัว ตกเป็นส่วนหนึ่งของจ๊กก๊กได้เลย ผมใช้คำนี้ครับและนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมฝั่งวุยก๊กเนี่ยตัดสินใจส่งแม่ทัพที่เก่งที่สุดคนหนึ่งอย่างแม่ทัพเตียวครับเนี่ยมาเฝ้าเกเต๋งนะครับทีนี้ขงเบ้งเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าเกเต๋งนั้นเป็นยุทธภูมิสำคัญก็เลยมอบหมายให้ม้าเจ๊กเนี่ยไปเฝ้าโดยกำชับม้าเจ๊กเป็นมั่นเป็นหมายว่าให้ม้าเจ๊กนั้นตั้งค่ายคร่อมทางเข้าเกเต๋งเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าไงครับคุณผู้ชมเพื่อสร้างสภาวะที่เหมือนกับว่าไม่ให้ฝั่งวีก๊กเนี่ย ทลายแนวล้อมมาได้อะให้ศัตรูนั้นติดอยู่กับเกเต๋งอะเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ถามว่าทำไมขงเบ้งต้องทำอย่างนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าการศึกสิ่งที่ยากกว่าการยึดครองเมืองก็คือการซื้อใจประชาชนขงเบ้งนั้นบุกประดุจดังน้ำป่าไหลหลากก็จริงครับแต่หากบุกโถมไปแล้วไม่ได้ซื้อใจหรือไม่ได้บำรุงขวัญทหารกับประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ประชาชนนั้นจะลุกขึ้นมาประท้วงกองกำลังของขงเบ้งได้ง่าย ฉะนั้นขงเบ้งก็เลยต้องจัดการแนวหลังให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วคนที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นใครล่ะครับถ้าไม่ใช่เด็กเส้นหรือว่าเด็กนายอย่างม้าเจ๊กถึงกระนั้นครับหากคุณผู้ชมได้ดูคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของผมในตอนของขงเบ้งแล้วเนี่ยจะเข้าใจดีเลยครับว่าแผนการครั้งนี้ของขงเบ้งเนี่ยประสบความล้มเหลวสาเหตุก็เป็นเพราะว่าม้าเจ๊กทำล้มเหลวนั่นเอง ม้าเจ๊กนั้นละเมิดคำสั่งของขงเบ้งที่ให้ตั้งค่ายคร่อมทางไปเกเต๋งเปลี่ยนเป็นเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเกเต๋งแทนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะกองทัพฝั่งวุยก๊กที่คิดว่าเฮ้ยเราต้องตั้งรับแม่ศัตรูบุกเข้าเกเต๋งมาได้พอเห็นศัตรูไปตั้งค่ายบนเขาที่ไม่มีแหล่งน้ำบนภูเขาก็เห็นเป็นโอกาสอันดีครับยกกองทัพไปปิดล้อมภูเขาลูกนั้นจนม้าเจ๊กเนี่ยไม่สามารถหาน้ำมาเลี้ยงทหารได้และสุดท้ายครับกองทัพของม้าเจ๊กที่อ่อนแอแล้วก็ขาดน้ำ ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกองทัพของฮุยก๊ก นั่นแหละครับคือโศกนาฏกรรมของ ชายที่มีชื่อว่าม้าเจ๊กความตายของม้าเจ๊กครับเรียกได้ว่ามีแตกต่างกันออกไปในฉบับวรรณกรรมม้าเจ๊กเนี่ยเดินทางมามอบตัวกับขงเบ้งแล้วก็ขอให้ขงเบ้งนั้นประหารตัวเอง แต่ถ้าเป็นในฉบับประวัติศาสตร์หรือว่าฉบับบันทึกสามก๊กเนี่ย อาจได้มีการระบุไว้ในตอนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเพื่อนของม้าเจ๊กเขาระบุไว้ว่าม้าเจ๊กเนี่ยหนีนะครับม้าเจ๊กเนี่ยหนีจากความผิดนะครับพยายามหนีไปจากความผิดพลาดที่ตนเองก่อที่เกเต๋งแต่ว่าถูกจับได้แล้วก็ตายในคุกครับผม แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่ความตายของม้าเจ๊กนั้นทำให้ขงเบ้งเจ็บปวดมากๆเจ็บปวดขนาดไหนเจ็บปวดเพราะอะไรเนี่ย ให้ไปดูในซีรีส์คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของขงเบ้งเองนะครับผมสำหรับตอนนี้เรามาโฟกัสกับเรื่องของม้าเจ๊กกัน ม้าเจ๊กเนี่ยเป็นคนที่ท้าถ้าถามผมนะครับว่าม้าเจ๊กฉลาดไหมผมจะบอกเลยครับว่าม้าเจ๊กฉลาดมากฉลาดกว่าคนทั่วไปหลายต่อหลายขุมฉลาดถึงขนาดที่ให้คำปรึกษาขงเบ้งได้สร้างแผนการที่ขงเบ้งประทับใจได้ฉลาดจนขงเบ้งเอาวิธีการไปใช้อะครับ คุณว่าฉลาดไหมคุณผู้ชมผมว่าฉลาดโคตรฉลาดเลยก็ว่าได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ม้าเจ๊กไม่มีก็คือความถ่อมตนนั่นเองเขาว่ากันว่าครับตอนที่ขงเบ้งส่งม้าเจ๊กไปเฝ้าเกเต๋งเนี่ย ขงเบ้งได้ส่งขุนศึกอีกคนหนึ่งไปด้วยชื่อว่าอองเป๋งอองเป๋งเนี่ยพยายามเตือนม้าเจ๊กแล้วครับว่าท่านม้าเจ๊กท่านกุนซือท่านอุปราชขงเบ้งเนี่ยสั่งเป็นมั่นเป็นเหมาะให้ตั้งค่ายคร่อมทางเอาไว้เหตุไฉนจึงจะละเมิดคำสั่ง ม้าเจ๊กนี่ถึงขนาดบอกเลยครับว่าท่านอองเป๋งท่านรู้หรือเปล่าว่าข้าเนี่ยเป็นถึงผู้บัญชาการการรบในครั้งนี้ท่านน่ะต้องเชื่อฟังข้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ท่านขงเบ้งเองแม้จะฉลาดก็จริงแต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เช่นเดียวกับข้าข้าเนี่ยเจนศึกเชี่ยวชาญการรบเชี่ยวชาญการวางกลยุทธ์แม้แต่ท่านขงเบ้งเองเนี่ยยังต้องขอคำปรึกษาจากข้าเลยในบางเรื่องบางราวฉะนั้นท่านต้องเชื่อฟังข้า สิ่งที่ม้าเจ๊กขาดคือความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือผมจะพูดง่ายๆก็ได้ครับว่าสิ่งที่ม้าเจ๊กมีมากเกินไป ก็คืออัตตานั่นเอง และนั่นก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในสมัยนี้ครับ คนในสมัยนี้ส่วนใหญ่เนี่ยอัตตาเยอะนะ ผมใช้คำนี้อัตตาเยอะคำว่าอัตตาเยอะในที่นี้คืออะไร อัตตาเยอะก็คือเมื่อเชื่ออะไรก็ตามแต่แล้วจะไม่ฟังคนอื่นเลย คือคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยถูกที่สุด ดีที่สุด จริงที่สุด ซึ่งมันส่งผลยังไงครับคุณผู้ชม มันก็ส่งผลให้การสนทนามัน ไม่ราบรื่นไงคุณผู้ชม โดยเฉพาะยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนเป็นพ่อแม่คนเนี้ยมีอัตตาคิดว่าตัวเองผ่านน้ำร้อนมาก่อน ไปบังคับลูกให้ทำอย่างนั้น ไปสั่งลูกให้ทำอย่างนี้ อันหนึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติกับการเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่สอนลูก แต่บางครั้งพ่อแม่ก็บังคับลูก ให้เดินบนเส้นทางที่ลูกไม่ได้อยากเดิน หรือเส้นทางที่ดีในสมัยเขา แต่ไม่ดีในสมัยของลูก ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับผม แต่อัตตาในใจคนนั้น แทนที่จะน้อยลงกลับพอกพูนขึ้น อย่างม้าเจ๊กเนี่ยครับทำงานกับขงเบ้งมาตั้งนาน แทนที่จะขัดเกลาอัตตา แต่กลับกันครับ อัตตาในใจยิ่งสูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับ มันก็ทำให้ม้าเจ๊กนั้นต้องตายเพราะอัตตาของตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมในตอนนี้ครับก็คือ ลดอีโก้ของตัวเองลงมา ลดอัตตาของตัวเองลงมา เวลาที่เราคุยกับใครก็ตามแต่ไม่ต้องพยายามเอาชนะเขาได้ไหม ไม่ต้องพยายามนำเสนอความคิดของตัวเองเข้าไปเยอะๆได้ไหม พยายามไม่บังคับอะไรเขาได้ไหม แต่ ฟังเขาแล้วก็ เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆอะครับ อย่างม้าเจ๊กเนี่ยอัตตาสูง คือคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยดี แต่ลืมไปว่าขงเบ้งนั้น ไม่ใช่บุคคลธรรมดา สติปัญญาสูงส่งขนาดไหน เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจนงานใหญ่เสียการ ผมเชื่อครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เมื่อ หลายพันปีที่แล้ว ใช้คำนี้เลยก็ได้นะ น่าจะประมาณ พันกว่าปีแล้วอะยุคสามก๊กครับพันกว่าปีแล้ว มันก็ยังเกิดขึ้นในปัจจุบันอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำได้ครับ คือขัดเกลาตัวเอง เอาอัตตาในใจเราออก เอาความทะนงตนหยิ่งผยอง เอาอีโก้ของเราเนี่ยวางลงไปบ้าง นะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตในฐานะคนที่ฟังคนอื่นบ้างผมว่าสิ่งนี้น่าจะทำให้ชีวิตของใครหลายคนก้าวหน้าขึ้นอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมเคยดูซีรีส์คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กเนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วครับว่าความสำคัญของการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นมันสำคัญยังไงหากว่าอยากได้ตัวอย่างเรื่องนี้แบบดีๆเลยเนี่ยผมแนะนำคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของเล่าปี่ครับผมผมทำคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของโจโฉ เล่าปีสุมาอี้ขงเบ้งเป็นตอนใหญ่ๆสี่ตอนนะครับผมเรียกได้ว่า เป็น playlist ใหญ่อะครับสี่ playlist สี่อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปดูเลยแล้วความรู้เรื่องสามก๊กของคุณผู้ชมรวมถึงความสามารถเอาความรู้เหล่านี้มาใช้ในชีวิตเนี่ยมันจะเพิ่มพูนมากขึ้นจริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องอัตตาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะยิงกำลังจะพยองกำลังมีอีโก้กำลังรู้สึกว่าอยากเอาชนะอยากเด่นอยากเหนือกว่า กลับมาทบทวนตัวเองครับว่าณวินาทีนี้ อัตตาของเรานั้นท่วมใจเราอยู่หรือเปล่าไม่อย่างนั้นชีวิตของเราเนี่ยก็อาจจะลงเอยแบบเดียวกันกับม้าเจ๊กลูกผู้ชายตายเพราะอัตตาคนนี้ก็ได้ จริงไหมครับคุณผู้ชม ถ้าชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับ Channel ด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือกดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใน Channel แม้แต่คลิปเดียวสุดท้ายนี้ครับหากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็ตามแต่กับตอนนี้หรืออยากฟังเรื่องราวของบุคคลในสามก๊กหรือ เรื่องราวของบุคคลระดับโลกคนไหนเนี่ย พิมพ์มาไว้ในช่อง Comment ได้เลยครับผมจะไปตอบทุกๆ Comment แล้วก็จะพยายามทำในสิ่งที่คุณผู้ชมขอให้ได้นะครับผมสำหรับตอนนี้ผม Coach Krit ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนจริงๆครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ